เทียนหอม การเดินทางผ่านประสาทสัมผัส เทียนหอมเป็นวัตถุดิบหลักในการตกแต่งบ้านมานานหลายศตวรรษ ให้ทั้งแสงและกลิ่นหอมแก่ทุกห้อง แต่อะไรทำให้เทียนเหล่านี้มีความพิเศษ เทียนหอมในท้องตลาดปัจจุบันมีกี่ประเภท ศิลปะการทำเทียนมีมาตั้งแต่สมัยอารยธรรมโบราณ โดยเทียนที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักทำมาจากขี้ผึ้งโดยชาวอียิปต์และชาวโรมัน เทียนเหล่านี้ใช้ในพิธีทางศาสนาและเชื่อว่ามีความสำคัญทางจิตวิญญาณ ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสู่ยุคกลาง เทียนเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ส่วนใหญ่ทำจากไขและคนรวยใช้สำหรับอ่านหนังสือและกิจกรรมอื่นๆ ปัจจุบันเทียนทำมาจากไขหลายชนิด เช่น ถั่วเหลืองขี้ผึ้งและพาราฟิน เทียนไขถั่วเหลืองเป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการทำเทียน เนื่องจากเป็นเทียนธรรมชาติ ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และมีจุดหลอมเหลวต่ำกว่า ซึ่งทำให้ใช้เวลาในการเผาไม่นานขึ้น ในทางกลับกัน เทียนขี้ผึ้งมีกลิ่นน้ำผึ้งธรรมชาติ และเป็นที่รู้จักจากการเผาไหม้ที่ยาวนานและความสามารถในการทำให้อากาศบริสุทธิ์ เทียนพาราฟินทำจากปิโตรเลียม เป็นเทียนประเภทที่พบได้บ่อยที่สุด และสามารถพบได้ในหลากหลายกลิ่นและสี เทียนหอม มีหลายกลิ่นตั้งแต่ดอกไม้และผลไม้ไปจนถึงกลิ่นไม้และเผ็ดร้อน กลิ่นยอดนิยมได้แก่ ลาเวนเดอร์ วานิลลา และเปปเปอร์มินต์ เทียนยังสามารถทำด้วยน้ำมันหอมระเหย ซึ่งเป็นที่รู้จักสำหรับคุณสมบัติในการบำบัด ตัวอย่างเช่น น้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ขึ้นชื่อในเรื่องผลที่ทำให้รู้สึกสงบและสามารถช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ เทียนยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น การทำสมาธิและการบำบัดด้วยกลิ่นหอม การจุดเทียนและเฝ้าดูเปลวไฟที่วูบวาบสามารถมีผลทำให้จิตใจสงบได้ และกลิ่นของเทียนสามารถช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบและผ่อนคลายได้ เทียนยังสามารถใช้เพื่อกำหนดอารมณ์สำหรับมื้อค่ำสุดโรแมนติกหรือเพื่อสร้างบรรยากาศสบายๆในคืนฤดูหนาวที่หนาวเย็น นอกจากนี้ยังสามารถใช้เทียนหอมเพื่อสร้างบรรยากาศในห้องได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำ คุณอาจต้องการเลือกเทียนที่มีกลิ่นอบอุ่นและเชิญชวน เช่น วานิลลาหรืออบเชย สิ่งนี้สามารถช่วยให้แขกของคุณรู้สึกสบายและสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกัน หากคุณกำลังพยายามสร้างบรรยากาศเหมือนสปาในห้องน้ำ เทียนที่มีกลิ่นหอมสดชื่นและสะอาด เช่น กลิ่นยูคาลิปตัสหรือตะไคร้ จะเป็นทางเลือกที่ดี เมื่อต้องเลือกเทียนหอม สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาขนาดและรูปทรงของเทียน รวมถึงกลิ่นด้วย ตัวอย่างเช่น เทียนแก้บนขนาดเล็กจะเหมาะสำหรับห้องขนาดเล็กหรือสำหรับสร้างบรรยากาศอบอุ่นในคืนฤดูหนาวที่หนาวเย็น ในทางกลับกัน เทียนแท่งขนาดใหญ่จะเหมาะกว่าสำหรับห้องขนาดใหญ่หรือสำหรับงานเลี้ยงอาหารค่ำ สิ่งสำคัญคือต้องพิจารณาคุณภาพของเทียนด้วย เทียนคุณภาพสูงจะเผาไหม้อย่างสม่ำเสมอและปล่อยกลิ่นที่สม่ำเสมอ ในขณะที่เทียนคุณภาพต่ำอาจเผาไหม้ได้ไม่ดีนักและอาจปล่อยกลิ่นหอมได้ไม่มากนัก สิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าเทียนมีการเผาไหม้ที่สะอาด ซึ่งหมายความว่าเทียนจะไม่ก่อให้เกิดเขม่าหรือมลพิษอื่นๆ อีกวิธีหนึ่งในการเพลิดเพลินกับเทียนหอมคือ การใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์เครื่องหอมในบ้านอื่นๆ เช่น ดิฟฟิวเซอร์และสเปรย์ฉีดห้อง สิ่งนี้สามารถช่วยสร้างประสบการณ์กลิ่นที่ซับซ้อนและซับซ้อนมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้เทียนลาเวนเดอร์ในห้องนอนของคุณและเสริมด้วยสเปรย์ฉีดห้องลาเวนเดอร์ ด้วยวิธีนี้ เทียนไขจะสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและน่าดึงดูดใจ ในขณะที่สเปรย์ฉีดห้องจะเพิ่มกลิ่นสดชื่นและสะอาดให้กับห้อง เมื่อต้องดูแลเทียนไข สิ่งสำคัญคือต้องเล็มไส้เทียนก่อนที่จะจุดเทียน ไส้เทียนที่ยาวอาจทำให้เทียนเผาไหม้ไม่สม่ำเสมอและเกิดเขม่าได้ สิ่งสำคัญคือต้องเก็บเทียนให้ห่างจากลมเพราะอาจทำให้เทียนเผาไหม้ไม่สม่ำเสมอและเกิดเขม่าได้ สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าจุดเทียนทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแล เทียนหอมยังสามารถเป็นไอเดียของขวัญที่ดีได้อีกด้วย คุณสามารถเลือกกลิ่นที่คุณรู้ว่าคนๆ นั้นจะต้องหลงรัก หรือเลือกเทียนที่มีความหมายพิเศษ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถมอบเทียนลาเวนเดอร์ให้เพื่อนที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ตึงเครียด หรือมอบเทียนวานิลลาให้กับคนที่คุณรักซึ่งกำลังจะไปพักผ่อนสุดโรแมนติกในช่วงสุดสัปดาห์ ความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด